ครับตอนนี้มาปาดก้า เพื่อดับหน้าถ้าไม่ดับหน้า มา ปาดก้ามัดมาแล้วไปจอย มาแล้วตัวเล็ก คือขึ้นเมื่อล่ะ ขึ้นมา เนี่ยอาหารสัตว์ด้วย ว่ามันฆ่าอย่างกับ มันละฆ่าข้อ ว่าสิมัดข้อมันฆ่าข้อโอ้เนาะ มันเป็นกะลาเห็ดเพี้ยเลย พอดี ใบแดงมันย้อนนะครับย้อนโทษ เป็นใช้สารบำรุงหลาย <laughs> ให้ใบแห้ง สารบำรุงใบ สารบำรุงต้นกล้าหลาย ใส่สารบำรุงเยอะไปหน่อย วิถีชีวิตอีสาน บ้านๆวงจรชีวิตก็มีเท่านี้นะ นี่ไง ถึงหน้าหน้าก็ตกก้าไถ ตกก้า ไถหุดตกก้าแล้วก็ ลกก้าแล้วก็ไถ หุดดำ ก็เป็นวงจรชีวิตของลูกชาวนาครับทั่วไปเบิด ลูกค้า รุ่นหนึ่งอาจจะไถหว่าน รุ่นหนึ่งอาจจะ หว่านแบบหยอด หลายรุ่น แบบหน้าโยนก็มี รุ่นนี้ต้องเอาหน้าดำอย่างเดียว รุ่นนี้ต้องดำ อนาคตข้างหน้าก็คงจะเป็นพวกว่านปลาไหลเพราะแรงงานบ่มี แรงงานไม่มี ต่อไปแรงงานก็จะหมดลงหมดลง คนบหลายก็ต้องว่านละ บ่ว่านกับโยนสองอย่างเท่านั้นละ ต่อไป บ่เกินเท่าไหร่บ่เกิน เอาตีย่างซ่า20 ปีตีย่างเร็ว10 ปีก็จะเบิดแล้วคนดำแล้วนะ ก็แรงงาน คนวัยรุ่นจะมีการดำนา แต่คนรุ่น 50ลงอยู่กำลังดำอยู่ ช่วง30 สิงหาหน่อย มาดำนา เพราะว่าขั้นตอนมันหลายยาก มันยุ่งยากขั้นตอน การดำ ถ้าบ่ยากใครอยู่มันยาก มันยาก แรงงานก็น้อยลง มาดำก็น้อยลง แรงงานส่วนหนึ่งก็ไปทำงานหมด เพราะว่าเฮ็ดเกษตรเฮ็ดยาก โดยเฉพาะ การทำนา แถวอีสานน่ะยากอยู่แถวภาคกลางก็ ใช้ระบบหว่านเบิดแล้ว นาหว่าน หวายมันเป็นนาดำอยู่ นาดำมันก็มีขั้นตอน การทำงานเยอะแยะไปหมดเลย ใช้มีดบางครับเป็น ธรรมดาต้องมีดใหญ่กว่านี้ อันนี้ได้ใช้รุ่นมินิมีดมินิมาปาด หนาที่เป็นมีดใหญ่ เก็บไว้ให้ไกลกระบือ โค เลี้ยงควายกันต้องกินเลย เราจะกินหลายกินหลายจะแค้น แค้นใบเขา แค้นใบขาดถัก กินน้อยๆกินนานๆ ได้ผ่านหนากว้างไว้บ้าง นี่วันคิดมอง เมื่อนี้วันที่จะได้วันที่8 กรกฎาคมกค กคค วันที่8เป็นวันจันทร์ที่8เขาเรียกว่าเดือนกรกฎคือว่า บางคนก็กรกฎกรกฎไปเลย กรกฎอีหลีเหรอ คนปาดกามาได้คนดำยังมาอยู่ ตามเวลาราชการเวลา2 โมงเช้า คนจะมาดำ2 โมงเช้า มาเด้อผู้ใดอยากดำก็มาเด้อนะ กำลังปาดกาอยู่ ผู้ปาดกาอาจจะหนาบูจังน้อยนะ ผู้ใดดำก็มา ก็ถือว่าโคกอยู่ครับ ห่างจากลำน้ำ อยู่ประมาณ จากนี้ไปประมาณ 2 กิโล อ้อมนะทางอ้อม หลายเลี้ยว ห่างจากลำน้ำสวยอยู่ประมาณ2 กิโล เป็นลำน้ำสายหลัก รับเฉพาะน้ำฝนอย่างเดียว เพราะว่าบ่มีชลประทาน เราจะมีเฉพาะน้ำฝน วันนี้เราก็จะมา ปาดกาจังน้อยเพื่อดำนาครับผม วันนี้ก็วันที่8เดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมกรกฎาคม แล้วแต่คนจะเรียก ยังไงก็ไม่รู้ เหมือนเดิมครับ มันเหมือนเดิม ชีวิต อีกน้อยดีดำออก อีกน้อยดำออกครับอีกใหญ่ดำออก อีกใหญ่ดำออกอีกเล็กดำออก อันนี้กีบสาวครับเป็นกีบกา สาวต้องอยู่นานๆจนเขาพอใจ เขาไม่พอใจเขาก็หนีจ้อย มันบ่แม่น อาจจะใบไม่สวยเท่าไหร่ พอเร่งบำรุงเกินไปครับ มันก็เลยเป็นลักษณะนี้แหละ เขาเรียกว่า มันโพดสารบำรุง ต้นกล้า ใบเลยออกแดงๆหน่อยนึง บำรุงเยอะไปหน่อย ดำแล้วคงจะฟื้นโตขึ้นอีก ดำแล้วก็ฟื้นโตคงจะสวยกว่านี้อีก นี่จีบพอดีครับนี่ จีบเล็กๆดำออก ประมาณ5 จีบ ถ้างามนี่ประมาณ3 จีบพอ จะดำหลาย ดำเยอะไม่ได้3 ถึง 5เท่าละ หน้าบ่งามเลย ถ้าหน้างาม3 จีบก็เหลือเฟือ3 ต้นกล้าก็พอ ถ้าหน้างาม ปาดไปประมาณนี้แหละถ้าปาดตำอะไรเป็น รุดมัด เผื่อไว้ ถ้าตัดจออะไรก็สิ ตอกก็สิมัดตอกมัดกาสิรุด ครึ้มฝนอยู่ ฝนก็ประมาณ 40% ตามกรมอุตุ ประกาศ ในแอปทางลัดด้วย ขอโหลดแอปทางลัดมาอยู่ ประมาณ 40% ของจังหวัดอุดรธานี คือตกทั่วไปเก็บ 40% อาจจะตกแน่บ่ตกแน่ อาจจะครึ้มฝนซื่อๆ ครึ้มฝนแต่ฝนไม่ตกก็มี พอใบมันอ่อนเลยเศร้าซะเศร้าหา ผู้ดำหน้าก็มี 40 อัพ 40 อัพขึ้นครับ ก็สิมาดำหน้ามื้อนี้40 ถึง 60 ว่ารุ่น 20 ลงมามาดับแล้ว เข้าโรงงานหมด โอ้ยกับโลกนี้ละอยู่ซื่อ อยู่เฉยๆได้ไหม ไม่ต้องล้มได้ไหม เดี๋ยวขยับก่อน ขยับก่อนพี่โน้ แซมปูนมาดำหน้าก่อน ดำหน้ากับเม็ดซีรี ยังบ่ได้เวลา2 โมงเช้า เลยยังบ่มา ใช่ดอกครับบรรยากาศครึ้มดีมัน เหมาะแก่การดำนา ถ้าอากาศร้อนบ่ดำบ่ดีปานใด ครึ้มฟ้า ครึ้มฝนติดตกก็ดี ถ้าครึ้มฝนติดตก ดำ บรรยากาศลูกชาวนาว่าอย่างนี้แหละ เรียนสูงแต่ก็อย่าลืมพื้นเดิม เรียนสูงเท่าไหร่ก็อย่าลืมพื้นฐานตัวเอง มาพัฒนาตัว เพื่อจะได้เพิ่มผลผลิตได้ เมื่อแรงงานหน่อยเฮ็ดจังได ใส่แรงงานหน่อยลงก็เขา มีแรงงานมาพัฒนา ในการ ทำข้าว แรงงานน้อยจะทำยังไงให้มัน ข้าวได้เยอะๆ โอ้ ลมจังเลย โอ้แสดงว่ามีคนมาแล้ว มาทักทายก่อนแล้ว มาเฮาแล้วแสดงมีคนมาแล้ว แสดงว่าผู้ดำหน้ามาแล้วมาเฮา นะเห็นบอกมาเฮาแล้วแสดงมีคนมาดำหน้าแล้ว
แม่ ไอ้
มาแล้วหนึ่งคน มาแล้วคน
มาเร็วๆมาเร็ว
มากับผู้สาวเสมอเนี่ย โอ้สาวทำหน่อยมาดำหน้าแล้วไป หมูไปใส่ละคือไปเห็นหมูน่ะ
โลกา
ฮะ อ้าวเอาละว่ามาดำหน้ามาแม่นตี
โลกา ฮะ ดำกระดำไม่บอกคอยดำหน้า
มันไม่มีผู้ลกมันไม่มีผู้ดำกับสีดำตัว มาลกกากับเปลี่ยนโปรแกรมตัวมาดำหน้าตัวผู้ลกกาก็ได้
โลกาทั้งดำมันละโอ้ คุณพ่อได้มาอยู่สิไปดำผู้เดียว
วันละเท่าไรเดี๋ยววันละ400บ่
ไผดำหน้า
งาน
ดำหน้า350
กินข้าวน้ำ
พอมาแล้วเนี่ยว่าได้กินเขากินเขาแล้ว
เอากินทำแม่นี่ นั่งอยู่ห้องโพ่นกระเดานี่แล้ว
ไงบ่มัดกะ
ฮะพอดี
เพราะว่าเขาเฮ็ดง่ายเลยเขาย่าน
บ่พอดีพอดี
พอดีบ่
พอดี
บ่เขาย่านเพิ่นว่า
น้อยอะไรกะมันกะเหียเร็วมันเวลาดำ พอดีละรุ่น
กินข้าวก่อน
บางคนน้อยอะไรพอดีฮัดไปพอดีมันนั่น ต้องแรงเลย
ทาคนก่อนเด้อค่อยลกกาทา
เอาก็โลกขาตัวสิเป็นยัง
กินข้าวก่อน
อันนี้ก็มาปาดกาขาได้นี่ก็เลย เพิ่นว่ามาดำมาซะนั่นมา
เจ้ากินข้าวแล้วบ่
กินแต่ขนม กินหลายบ่ได้เดี๋ยวสิอ้วนกำลังลดหุ่นอยู่ <laughs> มันสิบ่รอได้กินหลายอะไร
ว่า
ลงพุงอันตรายยาก โอ้ยอ้ายจะคืออ้วนได้สิว่าเลย เออจังสีแม่หุ่นจังสีเนี่ยก็ว่าได้ไง หุ่นจังสีแม่จังเตะตาว่า
ได้103มัดมัน ใช่อยู่หอดร้อยอยู่
ลกง่ายบ่ล่ะนี่
มันก็ ดึงไปดึงมามันเมื่อยมันก็สิลอยมันก็สิเป็นไปทั่วตัว โอ้ยเอาแก้วมาอย่างดีเลยบอกแก้ว ใจแดงกับพ้นมาตู้หำก็ไม่ได้มา2 โมง
โอ้ ผู้บ่าวหำ
ขวบ
ไอ้หำ ไอ้หำมาด้วย ไอ้หำใหญ่
หน่อยทำไง มากินข้าวค่ะ
แม่ ยังมาลดหุ่นอยู่จะส่วนไปกินละ
รถก็ได้หรอก
เพราะเรากำลังลดหุ่น
ไฟมันก็รถ พวกนี้ขอบตาเขา ขอบปกติ
เดี๋ยวใส่สูทพองามหาสุดยากสักคนเลย
เวียดนี่รถเขาเจ้า
อันนี้มันเขายังเสร็จกอคอบ่เขายัง
หัวหก แล้วแฝกก็บอกยกหน้าไอ้สุกี้แล้วค่ะ
มันหาคนโลกกายากก็มือกัน คนดำก็หายาก
ก็มีคน
ต่อไปมันสิได้หยอดกับว่านหลายๆก็ คนบ่มีแล้ว
พ่อนผมว่าจะตื่นหรอก ติดลมได้เลย
ส่วนมากกินพุ่นละ 3-4 โมงเลย พอเที่ยงก็ประมาณบ่าย พอถอน บ่ายสิค่ำพุ่นนั่น
บ้านผู้บ่าวบ้านเด้อ เขามาโลกกาน่ะแล้วว่ามีคนนอนไม่ดีเลยล่ะ
หายากเนาะคนธรรมดา
เขาวางเอาบอกเขาไปยกก้อนแบ่ง เขาหนีไปมันแล้ว
คันสิโลกต้องหาคนแต่เนิ่นๆพู้นแหล้วไปคุยไปแต่เนิ่นๆพู้นแหล้ว แรงงานมันหน่อยเนาะ วันที่จ่อจังไปหาลูกเว้นนี่
เพราะว่าเขาดำเขาดำ400แล้วเนี่ย ดำหน้า
เราต้องหาไว้ก่อน
นั่นบ่ ดำหน้าเขาดำ400แล้วเนี่ย
บางมอง ถ้าบ่กินข้าวนำมันแล้วแต่ตกลงกัน กินข้าวนำบ่กินข้าวนำ
เอาเขามากินเองเขาต้อง400ตัว
อยู่กับเขาคุยกัน
ไอ้เบ้าหยอกไอ้สูอยู่ มาไงบ่เนาะหมู่กัน พวดบ่ได้คืนกัน พวดมาเป็นเรียนให้โลยางบ่มีคน ไหวยังตัว
อ้าวซุ่มมักเล่นเนาะก็ธรรมดาละตาบ่ได้ดอก
ไปนะเมื่อย เมื่อยมักไปแล้วลูก
มาเขาก็บ่เล่นเด้อ
เมื่อยหรอ
ผู้มักเขานั่งต่อได้เบิดคืนนะผู้มัก นั่งต่อได้เบิดคืนบ่เล่นก็ต่อได้
เออแม่นอยู่
ยอมอยู่เด้อว่าจะไปเป่าเฮ็ดหยังกูไปหานอน
พัก
นั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าก็บ้าง เงางอกเงางักเนี่ย
นั่งเฝ้า
เอาหยังโทรศัพท์บ่น่ะ
ก็ซับมันแล้วถ่ายลง YouTube ไปเลย
โอ้โอ้เขาว่ามันหยัง
มาผ่านหน้ากล้องตัวอยากเป็นดารา
ไว้สังเกต ไว้คนรอ
ย้ายมุมก่อน ไปมุมนึง
ฝาดกล้าเก่งนะวะ
โอ้ธรรมดาละ ลูกชาวนามันต้องปาดเปลี่ยนตัว แค่นี้ก่อนนะครับ